สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณนายบ้านนา JO1 Official เด้อค่ะ มื้อนี้มีข่าวดีข่าวด่วนมาเว้าให้พี่ๆน้องๆฟังค่ะ ข่าวอีหยังล่ะค่ะ นักวิชาเกินค่ะ
นี่กับน้องอุ๋งอิ๋งสิ
<laughs> ท่านนักวิชาเกิน
เดินทางกลับเมืองไทยพี่น้อง
โอ้กลับมื้อนี้
หลังจากไปทัวร์ญี่ปุ่นครับพี่น้อง
โอ้
หลังจากไปทัวร์ญี่ปุ่นสิกลับประเทศไทยเฮาแล้ว
ค่ะ
มื้อแลงเวลาฮอดประมาณ4โมงแลงครับ 4โมงครึ่งเกือบ5โมงเอาตีไง5 โมงแลง
โอ้ ฮอด 16 นาฬิกากว่าๆเนาะ
ประมาณ 17นาฬิกาครับพี่น้องไปที่ไปรับนะครับ
อ๋อ มีคนสิไปรับอยู่เด้
สนามบิน สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิพี่น้อง
<laughs> บางคนถ้า ท่านใดที่อยู่ใกล้ๆก็ไปรับเด้อค่ะ
ขาเข้าสุวรรณภูมิขาเข้าเด้อบ่เป็นขาออกเด้อพี่น้อง มันมีขาเข้ากับขาออก ขาข้างนึงเข้าขาข้างนึงออกขาเข้า
เที่ยวบินที่อะไร
TG 643พี่น้อง
โอ
การบินไทย TG 643อย่าลืมหวยงวดนี้ก็น่าสนใจ
้ การบินไทย เอาไปทั้งคุณ
น่าสนใจครับพี่น้อง TG 643คนนี่ เขาเอ่นว่า มักตัวเลขเนาะกับไผมักเลข น่าสนใจตัวเนี้ย 643
โอ้เพิ่นไปเที่ยวตั้งแต่มื้อวันที่เท่าใดนี่ วันที่ 4เนาะวันที่
โอ้ยจำเลขว่าได้แล้ว
4ฮอดวันที่ 11 หลายมื้ออยู่เด้ค่ะ
ไปเที่ยวมา
เป็นอาทิตย์เลยเพิ่นไปเที่ยวหลายหม่อง
ครับ ได้ประสบการณ์หลายครับพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งได้ประสบการณ์หลายได้ทิปมากกันหลาย พี่น้องเฮาอยู่ญี่ปุ่น มาให้การต้อนรับน้องอุ๋งอิ๋ง กับทีมงานอย่างดีนะครับ มือแรงพ่อมาฮอดบ้านแล้วบอสโจก็สิไปแวะโอ้สาวน้อยสองคนแสดงอยู่ตลาดกินซ่าครับพี่น้องตลาดกินซ่าที่รังสิต
โอ้อยู่ โอ้เพิ่นสิไปแวะนั่นเพิ่นบ่กลับแม่นบ่
มือแรง
บอสโจ
กลับก็สิไปแวะเมืองก่อน
บ่ไปแวะก่อน
ไปแวะก่อนนะครับ
ตั้งแต่แสดงนี่เพิ่นบ่ทันได้ไปเด้เนาะเพิ่นไปอันนั้นก่อน
ก็ พี่น้องอยู่แถวกรุงเทพครับ แถวกรุงเทพไปต้อนรับไปรับลูกสาว
ไม่ออก
ไปรับลูกสาว นะ น้องสิมาฮอดกับประมาณนี้ละ
5 โมงแลง 5 โมงแลง
17 นาฬิกา 5โมงแลงตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วตอนนี้
กว่าสิได้ โอ้ตอนนี้สากแต่เช้าอยู่ 4 โมงกว่าอยู่
เที่ยงบ่เนี่ย อ๋อ4โมงกว่า
4 โมงกว่า
โอ้
โซสิมา
ยังบ่ทันได้นั่นดอก
คนสิไปรับกันเต็มอยู่เด้ล่ะ
ก็ไปให้กำลังใจลูกสาว
คนสิไปรับกันหลายอยู่คันอยู่ใกล้ๆก็สิไปอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะ
อย่าลืมพี่น้องไปเบิ่ง ไปแย่งลูกเต้าโอ้พ่อแหลมโอ้พ่อแหลมก็ได้ยังมาหลายเมนุ่ยพ่อแหลมเมนุ่ย
ทีมงานหลายอยู่
นางเอกออมแอมโอ้
น้องออมแอมออมแอมซีอออมแอมอุงอิงซีอ
ออมแอม เอา
เพิ่นดูแลน้องเพิ่นดีเด้
นางเอก พากันไปเที่ยวป้านั่นป้านี่โอ้น้อง
<laughs> ตาหัก
อุ๋งอิ๋งกับพัฒนาขึ้นหลายครับพี่น้อง
อืม
เก่งขึ้นหลายเขาเอิ้นว่าจั่งซี้ล่ะเวลาเฮาได้ไปต่างประเทศเนี่ยวิสัยทัศน์มันสิเปลี่ยน มันสิได้เห็นมุมมองหลาย สิ่งที่ได้คือความกล้าพี่น้องมันจะเกิดความกล้าหาญขึ้นมา
แม่นค่ะ
หลายอย่างสิบ่ขยาน บ่ขยานเพราะเฮาได้เปิดโลกทัศน์ เขาเอิ้นว่าเปิดโลกกว้างซะ เปิดโลกทัศน์โลกกว้างมันสิ
บ่ย้านบ่ตื่นเต้นละเนาะ
บ่ย้าน เคยขึ้นเครื่องบินก็เริ่ม เคยขึ้นเครื่องบิน
แต่ก่อนนี่คิดง้อได้ขึ้นเครื่องบินนี่เนาะโอ้
ถ้าเคยไปแล้วมันก็จะ เกิดความกล้าครับพี่น้อง ประเทศไทยโอ้ยมันอยู่น้อยเดียวตัวประเทศไทยเนี่ย
อืม
โลกมันกว้างหลายครับพี่น้องคือจังฝรั่งเนี่ยพี่น้องฝรั่งเขาสิมักท่องเที่ยวเนาะ มาเมืองไทยเด็กน้อยฝรั่งมันสิกล้าเด้
แม่น
บ่คือเด็กน้อยไทยเด้เด็กน้อยไทยเฮาสิย้าน
แม่น
อยู่โรงเรียนที่กันครูถามกับบ่กล้าฮอดยกมือ
อืม
บ่กล้าตอบคำถามจ้ะนี่คือสิ่งที่จำเป็นที่เฮาต้องพัฒนา
เอาแต่ก่อนเป็นเด็กน้อยก็บ่กล้าเด้ย้านครูแหม
บ่กล้าเพราะหยังมันนี่เพราะเฮาเนี่ย ประเพณีวัฒนธรรมของเฮานี่ เขาเอิ้นว่าการสอนกันที่ให้ย้านไหม
อืม
ให้เกิดความย้านความกลัว แต่ฝรั่งเขาสิบ่สอนให้ย้าน เขาให้ลูกเขาเนี่ยอายุ12 13ปีเนี่ยต้องออกจากพ่อจากแม่ไปทำงานหาประสบการณ์แล้ว
ต่างประเทศแล้วเนาะของเฮานี่ยัง
โอ้ย
บางคนก็นอนกับพ่อแม่อยู่เด้คนไทย
ครับนี่คือสิ่งที่ต้องปรับปรุง น้องอุ๋งอิ๋งได้ไปต่างประเทศรอบนี้นะฮะ เป็นได้ประสบการณ์ใหม่ขึ้นมาหลายเกิดความกล้าความนั้นก็สิพัฒนาตัวเองขึ้นมาขนาดไปอยู่ ญี่ปุ่นก็ยังซ้อมร้องเพลงทุกมื้อเนี่ยมื้อคืนนี่บ่ค่อยได้หลับได้นอนเนี่ยมื้อคืนนี่
ติ โอ้ ยังซ้อมอยู่
ซ้อมกันอยู่นะบ่ค่อยได้นอนกันเลยมันเนี่ย
มันต้องซ้อมเด้อมัน
เขาเรียกว่าการพัฒนาเจ้าของ
จำได้เนื้อเป๊ะๆพุ่นล่ะ
การพัฒนาเจ้าของขึ้นหลายการร้องเพลงสังเกตเบิ่งว่าน้องอุ๋งอิ๋งไปร้องอยู่ตามห้องอาหาร แต่ละหม่องเนี่ยนะ
อืม
เพลงสิพัฒนาขึ้นหลาย
อืม
เอิ้นฮักนางเอกน้อยนี่โอ้โห สรุปว่าฟังเนี่ย ม่วนกว่าในแผ่น พี่น้องม่วนกว่าแผ่นเดี๋ยวเนี่ย
แห่งชำนาญการขึ้นติ
บ่ว่าสิเป็นเพลงไอ้ หอบฝันมาหลังฮ้านจังซี่นะ
อืม
มันสิมีลูกเล่นลูกหยังนี่เกิดมาดีเพราะฉะนั้นลองฟังเบิ่งครับตามคลิปเนี่ย ที่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งเฮาเพราะฉะนั้นอย่าลืม
ตอนนี้กำลังอยู
พอฮักแม่ฮัก
่ สนามบิน
น่าจะ
สนามบินอหย่างก็นาริตะ
นาริตะที่ญี่ปุ่นนะครับ
สนามบินนาริตะเด้อยังบ่ทันได้ขึ้นเครื่องเด้อค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้ อืม
น่าจะ นั่นแล้วเตรียมการขึ้นเครื่องครับ
แม่น ไปรออยู่ที่สนามบินเลย
TG 643พี่น้อง อย่าพลาดเด้อลอตเตอรี่ซื้อรถ643
643
งวดนี้
ตีเป็นเลขหมดเลย
บ่แน่เด้
เออ
น้องอุ๋งอิ๋งอาจจะให้โชคก็ได้เด้4334 6446 3663บ่นั่นแหล้ว
โอ้ คันแม่นออกมาคนบอกบ่ได้ซื้อนี่เป็นจั่งใด
ใส่เข้าไป คนบอกก็สิซื้ออยู่ตัวละบาท2บาทนะครับเพื่อพอได้ลุ้นน้ำมูลเนี่ย
เออเขาลุ้นกันจังเด้
แล้วก็อย่าลืมวันที่21เนี่ยเหลืออีก
โอ
10กว่ามื้อเท่านั้นเด้พี่น้อง
้ แม่น
21นี้ที่สนามกีฬาบ้านแพง ฉากอลังการวงบ่คืออันเก่าเด้พี่น้องบ่คือปีที่แล้วเด้ฉากอลังการใหญ่กว่าเก่านะใหญ่กว่าสาวน้อยสองอีก
โอ
ใหญ่กว่าห้องหนึ่งห้อ้งหนึ่งใหญ่กว่ากันห้องหนึ่ง
ค่ะบ่ธรรมดา จังใดก็อย่าลืมเด้อค่ะไปเจอกันอยู่พุ่นละ
เพราะว่า บอสโจบอกว่าห้วยลูกสาวอินเตอร์ขนาดนี้สิเฮ็ดเวทีกระจอกกระจอกบ่ได้เด้มันต้องเวทีอลังการบักใหญ่มันจังค่อยสิสม
อลังการกว่าไอ้
ซุปเปอร์สตาร์ ต้องอลังการกว่า
วงสอง
ต้องอลังการกว่าวงสองบ่อลังการกว่าวงสองบ่ได้มันน่ะ
อ่า
เสี่ยนนท์ก็ว่าโอ้ห้อยแต่เฮ็ดหน่อยก็วงสองนี่น้องอุ๋งอิ๋งก็สิว่าจังซี่นะเสี่ยนนท์ก็ทุ่มเต็มที่พี่น้องเสี่ยนนท์กับไอ้
อืม โอ้คือสิคักแต่วันที่21นี่
แม่เบียร์มันคักขนาดลงทุนเป็นบักหลายสิบล้านมันเนาะแต่ละวงแต่ละวงนี่โอ้โห
โอ้ บ่ธรรมดาเลยเนาะ
มหาศาลเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นกำไร
อืม
ของ FC ครับพี่น้องเป็นกำไรของท่านผู้ชมต่างๆเข้าไปเห็นไปม่วนไปสนุกสนานนำกันแบบอลังการเพราะฉะนั้นนี่บอสโจนี่เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นธรรมดาน้องอุ๋งอิ๋งถือว่ามาสร้างประวัติศาสตร์เขาเอิ้นว่าสร้างความสุขให้พ่อแม่ FC ทั้งหลายนะครับ
แม่นค่ะ
เป็นเขาเอิ้นว่านางฟ้าน้อยๆก็แล้วกันเนาะเขาเอิ้นนางฟ้าน้อย
อืม นางฟ้าน้อยซั่น
นางฟ้าน้อย
อีหล่าอุ๋งอิ๋งน้อยซั่นว่า
อีหลาอุ๋งอิ๋ง เป็นนางฟ้าน้อยเลยเพิ่นบอกนี่คือสิ่งที่พ่อแม่ FC เพิ่นให้ความฮักความหอมก็อย่าลืมนะครับอีหลาครับเป็นคนที่มีจิตใจเมตตานะครับมีจิตใจเมตตา
ค่ะแม่น ก็ยังจังใดก็อย่าลืมเด้อค่ะมื้อนี้เนาะ17ประมาณ16 นาฬิกากว่าๆเกือบ17พุ่นละอย่าลืมไปรับกันอยู่ที่สนามบินเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะ
17 นาฬิกา ไปครับน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง สวัสดีครับผม